เนสูเขาว่าเกี้ยเขาว่านอนฮะไปหึงว่าหึง
เออเออเออเดี๋ยวควายอ่ะอ่อมซะเดี๋ยวเขาเยาอ่ะไปกำไปกำ
ถามเยอะแยะไรได้ดันหึงหนาไหน
เออยาวอ่ะสูเข้ามาเลย
นั่นน่ะไปเขาหึงไอ้แก้วอาบ้าพงไหน
เฮ้อสูลาหนาวของไหนฮัลโหลเด็ดเมื่อหน้าไหนมากกว่าน่ะอืมไปมาในก็ขาก้นหน่อยเก่าเฮหรือเฮอหรือขายกำกว่าเรียนพงไปมั้งตาเจ้างิงเออ นางลือเฮอเรียนพวงจางเฮ็ดสังกว่าอืมมาก็แคบมังเท
ในสูเฮาเขาว่ามันปันสูเออ
ฮะนายตันเมาแน่เนสูทำมีไหนเออมา เฮาตึกไปสูงเออไหนมาเลยเฮาต้องไม่หนาวอ่ะอืมฮึต้องไม่ใช้เลือดอันเปิ้นหวานนั่นนะวะเหตุการณ์เฮือก็
เออเฮาก็เนียนมาไหนน่ะ
เห็นไปนาสูให้ก็ออกนอกน้ำตันหานั่งก็มาอืมไม่เออ
นี่เนี่ยมาออกนอกเตี๋ยหุ่งรองเก่าอยู่ก้อย
ตกเลยตกเลยตกเลยเออตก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 เลยตกเลยตกเลย
ตกเปีย
เออ
สองตัวเข้มแน่เมื่อไรเมื่อไรเรียนพ่วงตัดสิ
สูอันเฮาเล่นเกมในเฮาไหลเงินเออ
ไรเงินในสังหลาภายเดมาปันสู
มาเอาติลาดนี้เกมอันในเรียนไลตี Lucky Star เอ็ม เอ็ม เยาก็อำมีตาแลนกินนะเรียนไลเมืองนอกเมืองมานเยาก็เรียนไลกุตีตีนะเตียนเฮาใครเรียนนั่นเหมือนเจ้าหนังเกมมาเตลาดนี้ค่ะเหมือนเจ้าหนังเกมปาคาราแพเกมคาสิโนเกมสล็อตอันซาตงเกมงาพันเกมไทยเช่าเก่งเกมเยาก็ป่อลงเกมเยาก็มีแทงเป็นสี่ปากปลายในค่ะเนาะเยาก็เพราะว่าใครถูกเงินถูกไลปั่นในเมืองมาในตั้งน้ำและถูกไลในเมืองไทยป้าในค่ะอ้อเยาก็ป้อสนใจติดต่อ ติดต่อกว่าที่ไวป่าศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม สี่ หก เก้า เจ็ด สี่อำนั้นก็ไลน์ ไอ ดี แอท ซี เค วาย เจ็ด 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 อำนั้น Facebook Page Lucky Star เอ็ม เอ็ม ในค่ะเนาะ อ้าวสุดเดกว่าไร
ผู้ไรตี้ได้เฮาแต่เมื่อเรียนต้อย
อันสูเตียวเมื่อเรียนนั่นมันใจพงเก่าหือนั่น เออ อีหยังในมากูหมดแล้ววะ โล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 เฮ้ย